วครับผู้ช่วยผู้ฝึกสอนนี่ครับลุ้นเลยครับก้มหน้าครับเมื่อสักครู่
เอาครับหัตยา ตั้งได้ครับโปแลนด์เสมอเสกอีกแล้ว ติดบล็อกเอาครับ free ball โอกาสของไทย จบเลยหรือเปล่า พรพันธ์ตั้งมา ชัชชุอรหยอดลูกนี้เรียบร้อยครับ โอ้โหจบแล้วครับ ไทยเอาชนะโปแลนด์ไปได้ครับ 16-14 ชนะไป 3 ต่อ
Oh, that did it! หัตยา บำรุงสุข And winning in straight sets.
ลูกอย่างนี้ match point ครับหัตยา
ขอให้ได้ อ้าว บอลแรกเขาไม่ดีแล้วครับ ดูครับว่าเขาจะแก้ไปยังไง ต้องประณีตนะครับ คะแนนนี้นุสลาให้โอ้โหเพื่อนตีติดบล็อก
เรียบร้อยครับ
เป็นหัตยานะครับ
ก็ลงไปแทนทัดดาวเมื่อสักครู่นะครับ
เสิร์ฟกินแต้มไปเลยครับ
เสิร์ฟไปหลัง
หัวเสาอีกแล้วตีเบาครับตีประคองครับ
ถ้าตีแรงไม่ได้ เอ้า เป็นอัชราพรเรียบร้อย เรียบร้อยเลยครับ
ชนะอิตาลีครับ
โอ้โหชนะจนได้ครับ แล้วมาเหมือนสนามแรกที่เราชนะแมตช์สุดท้ายแต่ว่า
สนามเอาครับ เราต้องเน้นตั้งแต่บอลเสิร์ฟครับ
เอาครับ เสิร์ฟมาย้อยๆครับ คันดาร่าได้ขึ้น ดีครับ ดีครับ มาจะปิดได้เลยไหมแม่ ลูกนี้ครับ
ไม่ทันก็ต้อง challenge แหละครับลูกนี้
ครับสำคัญครับ
challenge เพื่อปิดแมตช์เลยนะครับแต่ได้ถ้าแต้มนี้เป็นของเราครับ
ลุ้นไปตามๆกันครับ ทัชไหมทัชไหมอุ้ย ทัชเต็มๆครับ แบบนี้
เอาไปเลย
โอ้โห ครับชนะไปครับ